มาดูต้นละมุดเราจ้า ลักษณะต้นก็สวยสดงดงามค่ะ ละมุดของเราที่ซื้อมาเขาก็บอกว่าเป็นพันธุ์ยักษ์ เป็นพันลูกละสองกิโลแต่ว่า มันน่าจะใช่ไหมลูกกลมๆ เราก็ไม่มีประสบการณ์ ที่ปลูกต้นละมุดมาก่อน ก็ไม่รู้ว่า เขาจะหลอกตาจะจกตาเราไหม แต่ว่า มีผลให้ดูแล้วเนี่ย แต่ว่ามันออกกลมๆเนี่ยมันจะใช่หรือเปล่า ซื้อมาแพงนะคะ ต้นละมุดเนี่ย สวยนะคะ เราก็ลงทุน แต่ถ้าโดนหลอกก็เสียดายเงิน มีติดอยู่แค่ ต้นเดียวนี้แหละค่ะ ก็ให้ คุณพี่ข้างบ้านไปอีกต้นหนึ่งก็น่าจะเป็น สองต้นแล้วก็คนอื่นๆก็มีอีกนะคะ แต่ว่าเขาจะเอาไป ปลูก ตั้งใจประคบประหงมหรือเปล่าให้ มันมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ว่าที่รอดก็คืออันนี้รอดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ต้นองุ่นยักษ์นะคะ ขอให้เป็นยักษ์จริงๆนะ เราก็ตัดยอดแล้ว แล้วมียอดสูงสองยอด ไม่อยากให้เป็นต้นสูงเกินไปก็เลยต้องตัด ทรงพุ่มเขาก็โอเคนะคะ สวยดีค่ะ อันนี้คือ ละมุดยักษ์นะคะ เนื้อสีแดง ผลหนึ่งก็ตกประมาณ ไม่ต่ำกว่ากิโลครึ่งค่ะ อันนี้ถ้าไม่โดนหลอกนะคะ ถ้าโดนหลอกก็น่าจะ ยี่สิบลูกต่อกิโล แล้วก็ไว้วางใจไม่ได้เชื่อใจไม่ได้เนาะซื้อของทาง เฟซบุ๊ก ทางออนไลน์เนี่ย กว่าจะรู้ว่าโดนหลอกก็ เข้าปีที่สามที่สี่ที่ห้านู่นแหละค่ะ ก็ไม่รู้จะไปจับใครเนาะ ก็เสียรู้คนเท่านั้นแหละ แล้วจะมา จบ ลูกสวยๆ